เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวเยาวรัตน์ ก๊กรัมย์ ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านลำนางแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสาม ผู้รับการประเมิน ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอน ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอนที่ดิฉันได้นำเสนอในครั้งนี้ มีชื่อว่าการจัดการเรียนการสอนเรื่องเศษส่วน โดยใช้คลิปวิดีโอ เป็นนวัตกรรมที่ใช้กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์และออนดีมานด์ที่ใช้วิธีการเรียนรู้แบบผสมผสาน ระหว่างเทคนิคการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง และสามารถบูรณาการให้เข้ากับชีวิตประจำวันได้ โดยใช้เทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์ ช่วยในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านการใช้แอปพลิเคชันที่ผู้เรียนใช้ในชีวิตประจำวันได้แก่ Facebook YouTube และ Google Meet โดยมีเป้าหมาย เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหน่วยงานต้นสังกัด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อพัฒนาสื่อการจัดการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้การจัดการเรียนการสอนสามารถดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่อง สอง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านวิชาคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โดยใช้คลิปวิดีโอในการจัดการเรียนรู้ และ สาม เพื่อให้ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนเรื่องเศษส่วนโดยใช้คลิปวิดีโอ ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน Facebook ซึ่งแบ่งเนื้อหาออกเป็นหน่วยต่างๆ จำนวน สิบสอง หน่วยการเรียนรู้ โดยดิฉันได้จัดทำคลิปวิดีโอการสอนในแต่ละหน่วย ซึ่งแสดงภาพประกอบและตัวอย่างให้ผู้เรียนได้ศึกษา ผ่านทางกลุ่ม Facebook ที่ได้จัดตั้งขึ้น จากนั้นให้ผู้เรียนบันทึกเนื้อหาลงในสมุด และถ่ายภาพส่งทางข้อความ และหลังจากที่ผู้เรียนได้บันทึกเนื้อหาลงในสมุดแล้ว ดิฉันได้ให้ผู้เรียนทำแบบฝึกหัดด้วยตนเอง แล้วถ่ายภาพส่งทางข้อความตามเวลาที่นัดหมาย จากนั้นจึงได้ทำคลิปวิดีโอเฉลยการทำแบบฝึกหัด เพื่อให้ผู้เรียนได้ทบทวนโจทย์ที่ตนเองได้ทำไปแล้ว อีกทั้งผู้เรียนที่ยังไม่เข้าใจ สามารถศึกษาขั้นตอนจากคลิปวิดีโอเฉลยได้ ซึ่งการส่งงานของผู้เรียนดังที่กล่าวมานั้น เป็นสิ่งที่ผู้เรียนในระดับประถมศึกษาสามารถทำได้ด้วยตนเอง และสามารถเข้าถึงได้ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ ซึ่งสอดคล้องกับบริบทของชุมชนโรงเรียนบ้านลำนางแก้ว ที่ผู้เรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับผู้สูงอายุ หรือผู้ปกครองที่อาจไม่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีมากนัก นอกจากนี้ ดิฉันยังได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยการค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยใช้ Google Meet มาช่วยในการจัดการเรียนการสอน จากนั้น ดิฉันได้นัดหมายเวลาเรียนให้ผู้เรียนเตรียมตัวล่วงหน้า เพื่อเข้าเรียนในเวลาที่ตรงกัน โดยได้บันทึกหน้าจอขณะจัดการเรียนการสอน เพื่อนำไปสร้างเป็นคลิปวิดีโอ ให้ผู้เรียนที่ไม่สามารถเข้าเรียนตามเวลาได้ ได้ศึกษาและเรียนรู้ได้ทันเพื่อน เมื่อผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนเรื่องเศษส่วนโดยใช้คลิปวิดีโอแล้ว ดิฉันได้ให้ผู้เรียนทำแบบทดสอบใน Live Worksheet ซึ่งจากการใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนเรื่องเศษส่วนโดยใช้คลิปวิดีโอ พบว่าผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์สูงขึ้น ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ ประสิทธิภาพของผลลัพธ์ของนวัตกรรม สูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ โดยดิฉันได้ทำการเผยแพร่นวัตกรรมทางสื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น Facebook และเผยแพร่ทางช่อง YouTube ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอการสอนที่สามารถนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของตนเองได้ จากการใช้นวัตกรรมการเรียนการสอนโดยใช้คลิปวิดีโอการสอนกับผู้เรียน ทำให้ครูผู้สอนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดแผนบูรณาการการจัดการเรียนรู้ และนวัตกรรมสื่อการสอนออนไลน์ประกอบแผน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสาม และจากการพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน รางวัลทรงคุณค่าสวท OBEC Award ครั้งที่สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน จากผลการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ครูผู้สอน ได้เป็นผู้ที่ได้พัฒนาผลงานนวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนที่เป็นแบบอย่างได้ ในโครงการติดตามการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิ เก้า จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดิฉัน นางสาวเยาวรัตน์ ก๊กรัมย์ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่รับชมการรายงานในครั้งนี้ ขอบพระคุณค่ะ